อ่าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม วันนี้พบกับช่องณัฐวุฒิแทร็กเตอร์ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา ตอนนี้เรากำลังขึ้นยังครับผมขึ้นโค้งให้พี่น้อง พ่อค้าคนกลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม กับบรรยากาศเย็นๆณช่วงบ่ายครับ ลมหนาวกับพัดมาเลยพี่น้องเอ้ย โค้งสี่สิบโค้งนะครับกับเครื่องอีกยี่สิบเครื่องตรงนี้ สวยๆ อ้าว มื้อนี้ก็มามีอย่างไรครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยด้วยครับผม สวัสดีครับ